ค่ะ
สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ ทางทีวีอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดสดยาวๆกันไปเนี่ยแต่ว่าทางออนไลน์
อืม
CH7HD News ว่ากันไปยาวๆเลยกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีดังนั้นเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านสามารถติดตามรับชมได้แฟนเพจของเรานะ ซี เอช เจ็ด เอชดี
ใช่
News นะครับฝากไว้ด้วย
แต่สงสัยท่านจะไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะคะ เพราะวันนั้นเนี่ยต้องค้างอยู่ในหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ทั้งวันค่ะ
อ่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้า สามนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีเลยคุณผู้ชมของวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เนี่ยนะคะ คือแมตช์วอลเลย์บอลค่ะโปแลนด์พบกับเยอรมนี
อ่ะ อ่า
ช่อง เจ็ด เอชดี ของเราถ่ายทอดสดให้ชมกันค่ะ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกรอบก่อนรองชนะเลิศกันนะคะคุณผู้ชม แม้ว่าทีมชาติไทยจะตกรอบไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร ใจเรายังคงรักอยู่นะคะ ติดตามกันไปยาวๆ คุณผู้ชมค่ะ โดยอันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งที่บอกไป สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ส่วนคู่ที่สองค่ะ สิบสาม กรกฎาคมเหมือนกัน ถัดมาเลยตอน เจ็ดโมงสิบห้า นาทีสหรัฐอเมริกาพบกับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้า นาทีค่ะ บราซิลพบกับจีน แล้วส่วนคู่ดึกของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือเช้าของวันศุกร์ที่ สิบสี่ แล้วแหละ ตุรกีพบกับอิตาลีนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อ๋อโทษที คู่นี้เนี่ย ช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดให้ชม ถ่ายทอดให้ชมตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า นาทีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็สามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ทาง บักกะบู ดอท ที วี เทโรเอเชีย ดอท คอม รวมไปถึงช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราก็ถ่ายทอดสดให้ชมด้วย
มาดูนะครับช่อง
อืม
คู่ไหนถ่ายทอดทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี คู่ไหนถ่ายให้ดูทางออนไลน์นะครับ
ก็ดูทั้งสองทางยาวๆกันไปเลย